ทุกคนตอนนี้ เรามาถึง วังเจ้าคุณแล้วครับ นะฮะ วังเจ้าคุณอยู่ตรงไหนอยู่ก่อนถึงน้ำตกตนปลิวอำเภอรัตภูมิครับ เหมาะสำหรับการแคมปิ้ง เหมาะสำหรับ ให้เด็กๆมาเล่นน้ำ นายเติร์ดเล่นน้ำอยู่ครับ น้องเติร์ดสนุกไหมลูก โอเคไหมลูก โอเค เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เงียบสงบดีครับเรามาวันนี้วันจันทร์ ไม่มีคน นะครับไม่มีใครที่นี่จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับเขาจะเตรียมเป็นลานไว้ให้ แล้วก็มากางเต็นท์ มาแคมปิ้งกัน นะครับใครสนใจอยากมาแคมปิ้งก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับกับ วังเจ้าคุณครับ ที่ไว้ให้ เด็กๆไว้ได้เล่นน้ำกันได้นะครับ เป็นลำธารมาจากน้ำตกตนปลิว เข้ามาทางน้ำตกตนปลิวครับ อำเภอรัตภูมิ เดี๋ยวไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันครับ ระวังหินระวังหิน พี่จูงมือน้องไปด้วยเลย น้องต้องถอดกางเกงแล้วแหละ เหมาะมากครับกับการมาแคมปิ้งอ้าวน้องโดนน้ำแล้วเหรอลูก อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน <laughs> มีคนฉี่แล้วแน่เลย ป้าป้า กางเกงหลุดตูดครับตอนนี้กางเกงหลุดตูดครับ เอ้ย เอ้ย
มาต้องอยู่นี่ป้า ใกล้ๆบ้านผ่อนคลาย น้องมาที่หมามา
น้องไปที่หมาม้าไปลูกไปเดินไปที่หมาม้าไป
ไม่ยากอันนี้ผม
อันเขาได้ทักษะเอออะไรก็เรียกอะไรทักษะในการ
ทักษะการทรงตัว
เห็นไหมเขาจะกล้าเดินมากขึ้นถึงจะเขาก็ไม่เป็นไร
นวด เท้า
น้องนั่งดูที่นั่งได้ไหมโอ้โอ้โอ้เป็นแบบ
น้องไม่ไปนะตรงนั้นไม่ไปนะนี่ไปตรงหมาม้าไป พี่มานี่แหละเดี๋ยวน้องตามไป เจอของเล่นแล้วมาเมีย
ถ้าจะซ้อมในนั้นมันมีให้ด้วย วิชาฮาดูเคน
นี่ก็จะเป็น ลานไว้แคมปิ้งนะครับ มีเต็นท์มีอะไรก็ เอามาได้ รวมถึงที่นี่เขาก็จะมี เตาปิ้งย่างไว้ให้ มีโต๊ะไว้ให้เราก็ ดูครับว่าอยากจะกางตรงไหนอะไรยังไง นะครับ ก็ร่มรื่นอากาศเย็นสบายดี รีเซพชันครับ เอ้ย
พี่จะต้องเห็นสิ่งของในน้ำตัวอย่างนี้ก่อน
น้องนอนดูสิ
โอ๊ะมันขุ่นเกินไป
เติร์ดเป็นม้าเนี่ย
มันเบลอๆแล้วก็จะเห็นสิ่งของอุ่นเลยแต่ว่ามันเบลออะมะ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะลองดู
สนุกไหม สนุกไหมครับ เล่นน้ำสนุกไหม ก็ได้เวลากลับบ้านครับ
มา